สวัสดีครับทุกท่านครับที่กำลังชมคลิปอยู่นี้นะครับ นี่คือ คลิปการอธิบายเรื่องของแอปพลิเคชัน e-commerce Fingo ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของ Social e-commerce นะครับที่กำลังมาแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้ผ่านหูผ่านตามาแล้วจาก การดูใน Facebook ใน Line ใน Instagram หรือว่าใน โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับว่า Fingo นั้นคืออะไร นะครับ Fingo นะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะฮะสำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับซึ่งก็เหมือนกับเจ้าตลาดทั่วๆไปที่มีอยู่ในทุกวันนี้ที่เราใช้กันอยู่นะครับ แต่ นะฮะในวันนี้นะครับ Fingo เข้ามาเมืองไทยแล้วโดยผู้ก่อตั้ง Fingo นั้นก็คือคุณแจ็คยีนะครับ ซึ่งยืนคู่กับคุณแจ็คหม่าอยู่นะครับตรงกลางนะครับแล้วก็มีทีมบริหารทางด้านซ้ายและด้านขวาคือคุณเมสซี่และคุณยันดองนะครับ ทั้งหมดนี้คือผู้ก่อตั้ง Fingo นะครับซึ่งคุณแจ็คยีนี่นะครับก็ เป็นผู้บริหารของ เครืออาลีบาบานะครับซึ่งอาลีบาบานั้นก็เป็นเจ้าตำรับหรือเป็นอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในจีน นะครับในปัจจุบัน นะฮะก็ นี่ฮะนี่คือภาพที่ยืนยันว่าผู้บริหารนะครับของ Fingo นั้นเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับโดยทีม ผู้นำของ Fingo Thailand นะครับ นะให้การต้อนรับนะครับหลายๆท่านนี้ก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะมีรายได้หลักแสนนะครับ นะฮะ Fingo นะครับมีสำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่ฮ่องกงนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำธุรกิจที่ฮ่องกงนะครับ มาทำธุรกิจที่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี่เองนะครับโดยเริ่มที่ประเทศมาเลเซียเป็นประเทศแรกนะครับมีสมาชิกนะฮะ ประมาณ4ล้านคนนะฮะ ไม่ถึง1ปีนะครับหลังจากนั้นก็ไปเปิดที่สิงคโปร์ และมาที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่3นะครับก็ประเทศไทยนั้นก็เริ่ม เข้ามาตั้งแต่เดือนธันวาคมนะฮะไปปลายเดือนแล้วก็เริ่ม มีคนไทยเริ่มทำก็ประมาณมกราคม จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะก็มีผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยหลายคนแล้วนะครับ รายได้ก็หลักหลายแสนแล้วนะครับ ซึ่ง Fingo นั้นก็จะทำธุรกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหลังจากประเทศไทยแล้วก็จะมีอินโดนีเซีย มีสปป.ลาว มีกัมพูชานะฮะแล้วเวียดนาม รวมถึงประเทศใกล้ๆเคียงด้วยนะครับก็เป็นประเทศที่จะต้อง ดำเนินธุรกิจต่อไป เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ทำธุรกิจกับ Fingo นั้นสามารถที่จะไป เปิดธุรกิจที่ประเทศต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะเราใช้ One World One Code นะครับ นี่คือการจดทะเบียนของบริษัท Fingo ในประเทศไทยนะครับ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย จดทะเบียนเป็น e-commerce นะครับไม่ใช่ขายตรงหรือ MLM เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามหาสคบนะครับ ซึ่งการจดเป็น e-commerce นั้นก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้แต่ไม่ได้ทำแบบขายตรงเพราะว่า Fingo นั้นนะครับจ่ายแบบ Affiliate โปรแกรมนะครับหรือ Affiliate Marketing ที่เรารู้จักกันนะฮะ มาดูนะครับว่า Fingo นั้นจะจ่ายเงินให้กับสมาชิกนั้นอย่างไร นะครับเอาเงินที่ไหนมาจ่าย ในการที่เราจะผลิตสินค้าสักชิ้นหนึ่งนะครับแล้วส่งขายไปหาผู้บริโภคนั้น ปกติแล้วเนี่ยจากผู้ผลิตจะไปถึงผู้บริโภคต้องผ่านการโฆษณาสินค้านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาผ่านสื่อต่างๆอย่างเช่นสมัยก่อนก็เป็นโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นการโฆษณาผ่าน Facebook YouTube Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโดยจะมีพรีเซนเตอร์นะครับหรือเอเจนซี่นะครับที่คอยรับจ้างโฆษณา ซึ่งเงินค่าโฆษณานั้นก็จะตกอยู่กับคนเหล่านี้ นะครับซึ่ง กว่าจะไปถึงที่ผู้บริโภคนั้น ก็จะต้องจ่ายเงินให้กับผู้ที่รับจ้างโฆษณาแต่ Fingo ไม่ใช่อย่างนั้นครับ Fingo ตัดปัญหาเรื่องของคนรับจ้างโฆษณาไปโดยให้สมาชิกนั้นมาเป็นผู้โฆษณาแทน โฆษณาอย่างไรครับสมาชิกไม่มีสื่อในมือมีครับสมาชิกก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียที่มีอยู่แล้วนะครับในการแชร์ลิงก์บอกต่อนะฮะผ่านโซเชียลมีเดียที่เราใช้กัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line YouTube อะไรต่างๆนะฮะ ผ่านไปจนถึงใครครับจนถึง ผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคได้รับทราบรับรู้นะฮะเรื่องของ สินค้านะครับเรื่องของแอปพลิเคชัน ก็ซื้อสินค้าเมื่อซื้อสินค้านะครับรายได้ต่างๆก็จะตกมาอยู่ที่ ผู้โฆษณาก็คือพวกเรานี่เองนะครับส่วนหนึ่งนะครับนี่คือแผนการ จ่ายของ Fingo ซึ่งสามารถที่จะจ่าย ได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว นะฮะมาดูนะครับว่าการทำธุรกิจกับ Fingo นั้น มีตำแหน่ง ในเชิงธุรกิจอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้น ทุกคนเข้ามาเป็น shopper นะครับสมัครง่ายๆก็คือ กดลิงก์ของผู้ที่แนะนำเรานะครับกดลิงก์เข้ามาสมัคร ไม่เสียเงิน นะครับแถมได้รับคูปองอีก50 บาทนะเอาไว้ซื้อสินค้า ก็มาเป็น shopper shopper คืออะไรครับ shopper คือผู้ที่ซื้อสินค้าอย่างเดียว นะครับไม่สามารถทำธุรกิจได้ นะฮะมีสินค้าให้เลือกหลากหลายสมัครเสร็จโหลดแอปจาก Google Play หรือ Play Store นะครับแล้วก็สามารถจะซื้อสินค้านะครับผ่านแอปพลิเคชันได้ปกติครับ หลังจากนั้นถ้าอยากจะ มีรายได้ทำยังไงครับก็เป็นตำแหน่ง PS นะครับหลังจากเป็นตำแหน่ง PS แล้วประสบความสำเร็จระดับหนึ่งก็เป็นตำแหน่ง AM และเป็นตำแหน่ง AT มาดูนะครับว่าตำแหน่งต่างๆนั้นมาได้อย่างไรนะครับ ตำแหน่ง shopper นั้นนะครับ เราบอกแล้วว่าไม่ได้เสียตังค์นะครับสมัครเข้ามาฟรี แต่ถ้าจะ มีธุรกิจจะต้องอัปเกรดนะครับเป็นตำแหน่ง PS แต่ถ้าไม่อัปเกรดก็ซื้อสินค้าปกตินะครับเป็นผู้ซื้อหรือว่าเรียกว่า shopper นะครับ คราวนี้เราดูคนที่อัปเกรด คนที่อัปเกรด ใช้เงิน 1,599 บาทเท่านั้น จ่ายครั้งเดียวตลอดชีพ นะครับได้ตำแหน่ง PS จำคำนี้นะครับครั้งเดียวตลอดชีพไม่ต้องจ่ายอีกแล้วนะครับจ่ายครั้งเดียว นะฮะ แล้วได้อะไรบ้างครับ 1,599 บาท ได้รับลิงก์เพื่อแชร์ทำธุรกิจนะครับลิงก์อย่างที่เราได้รับมานั่นแหละฮะเราก็จะมีลิงก์เป็นของตัวเองนะครับในการแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่เรารู้จักนั้นมาร่วมธุรกิจกับเรา มาร่วมเพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังได้รับสินค้า1รายการตามที่เลือก เลือกเลยครับสินค้ามีให้เลือกหลากหลายนะครับรับไปเลย1รายการเหมือนเราซื้อสินค้าบิลแรกบิลเดียว นะครับได้สินค้า1รายการราคา 1,599 บาท นะได้ธุรกิจด้วยนะครับและยังได้รับส่วนลดเป็น gift voucher อีก 1,500 บาท ซึ่งจะเอาไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าครั้งต่อๆไปได้โอ้ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็มีรายได้จาก คอมมิชชั่นของการซื้อสินค้านะครับเรียกว่า cashback นะครับคือคนใต้องค์กร ของเรานั้นซื้อสินค้าเท่าไหร่นะครับเราได้ cashback คืนอีก 10 ถึง 15.6% จ่ายแค่ 1,599 บาทครั้งเดียวตลอดชีวิต และสามารถได้รายได้อย่างนี้ น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับถ้าน่าสนใจไปดูต่อครับ นี่นะครับ หลังจากเราเป็น PS นะฮะ การเป็น PS นั้นนะครับมีรายได้อยู่ด้วยกัน2ส่วน ส่วนที่1นะครับเราเรียกว่า รายได้จากการ ซื้อ นะครับซื้อเรียกว่าซื้อแอปพลิเคชันนะครับ นะฮะ ก็คือ เรา ไปแนะนำใครนะครับให้มาร่วมธุรกิจกับเราในการสมัครฟรีเป็น shopper นะฮะอันนี้ยังไม่ได้เงิน แต่ถ้าเขาตัดสินใจที่จะทำธุรกิจแบบเรานะครับอัปเกรดตัวเองเป็น PS เรารับเลยครับ375 บาท แต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง AM เรารับ750 บาทต่อ1คนนะครับ จ่ายครั้งเดียวนะฮะ และถ้าเป็นตำแหน่งสูงสุด AT รับเลยครับ 1,013 บาทนะฮะแค่เราแนะนำ1คนเนี่ยเราได้ละ 1,013 บาท จ่ายครั้งเดียว อย่างที่2ก็คือเรื่องของการจ่ายเป็น cashback จากการซื้อสินค้า ถ้าตำแหน่ง PS นะครับจะได้ 10% ของยอดซื้อทั้งหมดใต้องค์กรเรา นะครับตำแหน่ง AM ได้ 14% และตำแหน่ง AT ได้ถึง 15.6% เยอะพอสมควรนะครับนี่คือ cashback ที่จ่ายคืนนะครับให้กับ สมาชิกนะฮะให้กับพวกเราซึ่ง จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเรามาดู ตำแหน่ง PS นะครับหรือเรียกว่า Preferred Shopper นะฮะ ตำแหน่ง PS นั้นนะครับ การแนะนำนะฮะเราได้375 บาท ต่อ1 user นะครับใครสมัครเข้ามาอัปเกรดปุ๊บเราได้ละ375 บาทนะแล้วก็ได้ cashback 10% อย่างนี้นะฮะ ตำแหน่ง AM อย่างที่บอกไปก็คือ750 บาทนะครับและ ก็ยังได้ cashback อีก 14% นะฮะแต่ว่า ในการแนะนำเนี่ยถ้ามีคนสมัครต่อจากเราในขณะที่เราเป็น AM เนี่ยเราจะได้รับ750 บาท นะครับเป็นค่าแนะนำนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ใครสมัครอยู่ใต้องค์กรเรานะครับเราเป็นตำแหน่ง AM แล้วเนี่ย เราจะได้อีก75 บาทนะครับแต่375 บาท ตลอดไปเลยนะฮะ ตลอดไป นะครับ จนกว่าจะเจอ AM นะฮะจนกว่าจะเจอ AM อีกคนหนึ่งที่อยู่ใต้องค์กรเราขึ้นมานะครับ เราก็ยังได้อีกนะครับ ใต้องค์กรเราใต้ AM คนนั้นนะฮะเรายังได้อีก75 บาท นะครับต่อ1คนนะครับที่สมัครเป็น PS ยังได้อยู่นะครับ มาดู พอเราขึ้นตำแหน่ง AT นะครับ เริ่มที่ AM ก่อน การที่เราจะเป็นตำแหน่ง AM ได้นั้นนะครับ เราเห็นว่าโอ้โหได้รายได้เยอะมากเลย AM จะทำยังไงนะครับง่ายๆครับ เมื่อเราเป็น PS เราอัปเกรดเป็น PS เรียบร้อยแล้ว คุณสมบัติง่ายๆ 1 เราจะต้องมี PS ติดตัว หรือคนที่เราแนะนำตรงเนี่ย10 คนนะครับ อย่างน้อย 10 คน และ 2 ต้องมีคนที่เป็น PS ใต้องค์กรอีก 19 คนอย่าลืมนะครับ 10 คนบวกเราเป็น 11 บวกกับใต้องค์กรอีก 19 ก็เป็น 30 คน มีคุณสมบัติตามนี้นะครับ ก็สามารถเป็นตำแหน่ง AM ได้นะครับ ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับนะฮะไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ไม่มีการลง ไม่มีการรักษายอด ไม่มีการจ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังจากนั้นเราเป็น AM อยู่สักพักหนึ่งเรามีความเชี่ยวชาญแล้วนะครับ เรามีรายได้แล้ว เราสามารถจะโชว์รายได้เราให้กับคนทั่วๆไปได้เห็นแล้วว่าเราเนี่ยทำได้นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขึ้นเป็นตำแหน่ง AT หรือตำแหน่ง Affiliate Trainer นะครับตำแหน่งสูงสุดของบริษัททำยังไงครับ การจะขึ้นตำแหน่ง AT นั้นนะฮะเราต้องทำคน 10 คนที่เราสปอนเซอร์มาเมื่อที่เราขึ้นเป็น AM เนี่ยขอแค่ 3 คนเป็นตำแหน่ง AM เหมือนเรานะครับ จาก 10 คนนั้นนะฮะเอาแค่ 3 คนเป็นตำแหน่ง AM เหมือนเรานะครับ หลังจากนั้นใต้องค์กรเราขอมีตำแหน่ง AM อีก 4 คน จะอยู่ชั้นไหนก็ช่างครับ ขอให้มีตำแหน่ง AM อีก 4 คนเท่ากับรวมเราเป็น 1เราแนะนำตรง 3 AM นะครับ แล้วก็ใต้องค์กรอีก 4 AM ก็เป็นทั้งหมด 8 AM รวมถึงมีใต้องค์กรเรานั้นมี PS ทั้งหมด 500 PS คือ 500 คนเนี่ยเป็น PS นี่นะครับ เป็นตำแหน่ง AT เลยครับ และเป็นตำแหน่ง AT ดีอย่างไรครับ ตำแหน่ง AT นะครับ เมื่อเราไปแนะนำใครเข้ามาเป็น PS เราได้ค่าแนะนำเลยครับ 1,013 บาท เยอะนะครับ ตอนแรกเนี่ยตำแหน่ง PS ธรรมดาเนี่ยเราได้แค่ 375 บาท แต่พอเป็น AT เนี่ยเราแนะนำเราได้ 1,013 บาท และแนะนำง่ายมาก เพราะเราสำเร็จแล้วเรามีรายได้วันละเป็นหมื่น ใครก็อยากร่วมงานกับเรานะครับ รายได้ก็จะมาแบบมหาศาลนะฮะหลังจากนั้นใต้เราลงไปใครแนะนำ PS เข้ามาเราได้ด้วยนะครับ เขาจะตำแหน่ง AM หรือตำแหน่ง PS เขาได้ตามตำแหน่งของเขา เราได้ด้วยอีก 638 บาทต่อ 1 PS ที่เข้ามา โอ้เยอะนะครับ เขาไปแนะนำกันนะเราก็ได้ด้วย เพราะว่าเราเป็น Affiliate Trainer แล้วนะครับ คราวนี้ ถ้าใต้องค์กรเราเกิดมีคนเก่งเป็น AM ขึ้นมา แล้วใต้ AM เนี่ยเขาไปแนะนำ PS ขึ้นมาสักคนหนึ่งนะครับ เรา จะได้ด้วยนะครับ263 บาท นะครับ เราไม่รู้เรื่องเลยนะครับเขาไปแนะนำกันเองนะครับเราอาจจะไม่รู้จักแล้วเพราะว่าใต้องค์กรเราคนจำนวนมากแล้วแต่เรายังรับเงินอีก263 บาทตลอดไปครับ เข้ามากี่คนก็รับคนละค่าแนะนำ263 263 บาทไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ AT ตำแหน่งชนกับเรา ถ้าเจอ AT ปุ๊บหนึ่งคนตำแหน่งชนกับเรา ก็ยังได้อยู่นะครับใต้ AT เข้ามาเป็น PS เมื่อไหร่เนี่ยเราได้อีก75 บาท ไปเรื่อยๆครับ มีมากี่คนเราได้หมดนะฮะ75 บาท นะครับเป็น หมื่นๆคน หมื่นคนก็ 750,000นะครับล้านคน ก็75 ล้านโอ้โหเยอะแยะเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ รับไปเรื่อยๆ คราวนี้ดูเรื่องของการจ่าย cashback การจ่าย cashback นั้นถ้าเกิดในใต้องค์กรเราเป็น AT แล้วเนี่ย เรา จะได้ cashback นะครับจากคนที่เป็น shopper ธรรมดาที่ยังไม่ได้อัปเกรดเนี่ย 15.6% นะครับ คนที่ยังไม่อัปเกรดสมัครเข้ามาใช้แอปซื้อสินค้า ซื้อเท่าไหร่ก็ช่างนะครับเราได้ 15.6% แต่ถ้าเกิดเขาอัปเกรดเป็น PS จ่าย 1,599 บาทเหมือนตอนที่เราจ่ายครั้งแรก แล้วเขาซื้อสินค้า เราก็ได้ cashback อีก 5.6% อ้าวทำไมได้น้อยลงก็เขาได้ไป 10% ครับ เขาเป็น PS เขาได้ 10% จากใต้องค์กรเขา นะครับแต่เรานะฮะในฐานะที่เป็น AT เนี่ยเรายังได้อีก 5.6% คือส่วนต่าง เยอะครับอันนี้ก็เยอะแล้วนะฮะเพราะใต้องค์กรของ AT เนี่ย มีคนน่าจะเป็นหลักแสนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามียอดซื้อเข้ามาเท่าไหร่เนี่ยเราคูณ 5.6% นะครับ จนกระทั่งมาเจอ AM ใต้ AT นะฮะ AM ปุ๊บ cashback นะครับใต้ AM เนี่ยซื้อเข้ามาเท่าไหร่ PS เอาไป10 AM เอาไป4เหลือเราเท่าไหร่ครับ 1.6% เราก็ยังได้อยู่นะครับเขาจะเป็น AM อยู่ชั้นไหนก็ช่าง PS จะมาจากไหนก็ช่าง Shopper จะมาจากตรงไหนก็ช่างแต่อยู่ใต้องค์กรเราเนี่ย แล้วอยู่ใต้ AM เรายังได้ 1.6% อันนี้มหาศาลนะครับเพราะคนจะเป็น AM ได้เนี่ยต้องมีองค์กร อย่างต่ำมี PS เป็น 500 คนนะครับ ส่วน PS เขาก็จะมี shopper ของเขาอีกเยอะแยะเลย นะฮะ ถ้ามี AT อยู่ใต้องค์กรเราเก่งมากเลยขึ้นมาเสมอเราเลยตำแหน่งชนกับเรา นะครับ cashback ตรงนี้ก็จะไม่ได้นะครับเพราะว่า AT เมื่อชนกับ AT เราได้ 15.6% เขาได้ 15.6% นะครับก็เท่ากันก็ไม่ได้นะครับตรง cashback ตรงนี้เพราะนั้นใต้ AM เนี่ยเรายังได้อยู่ 1.6% นะครับ เรามาดูต่อนะครับ นี่ฮะ นี่คือผังที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ คราวนี้ดูว่าเราจะทำอย่างไร นะครับ ในการทำงานกับ Fingo ให้มีเงินให้มีรายได้ ไม่ยากครับแผน Fingo ไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่มีจับคู่ไม่มี รักษายอดไม่มีการซื้อซ้ำไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ หนึ่ง เมื่อเราอัปเกรดเป็น PS แล้วเนี่ย เราต้องแชร์ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้มี คนสมัครอัปเกรดเป็น PS กับเราเนี่ย10 PS เร็วที่สุด สร้าง 10 PS ขึ้นมาให้เร็วที่สุดเลยครับ จะใช้สูตรผมก็ได้ คือ วันละ2คน 5 วันก็10คน ได้แล้ว หรือถ้าใครบอกว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกก็อาทิตย์ละ2คน5อาทิตย์5สัปดาห์ ก็ได้10 PS แล้ว5สัปดาห์ก็ประมาณเดือนกว่าๆก็10 PS นะครับ พอ10 PS แล้วเนี่ยการจะขึ้น AM ง่ายแล้วครับ พอขึ้น AM เราก็สร้าง AM 3 คน เอา10 PS ที่เราสร้างมานี่แหละที่เราไปแนะนำมานี่แหละให้เป็น AM ให้ได้3คน นะครับเมื่อเขาเป็น AM 3 คนแล้วเนี่ย คราวนี้ตำแหน่งไม่มีใครแซงเราแล้วครับ นะตำแหน่งก็จะ เราก็จะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ต้องรีบ ทำลงมือทำ อย่างเร็วที่สุดนะครับ ช้าไม่ได้นะครับธุรกิจนี้นะฮะ มีแต่ได้อย่างเดียวนะครับ มาดูนะครับว่าจะทำอย่างไรบ้างหนึ่งก็คือเราต้องศึกษาแผนบริษัทให้ชัดเจนว่าแผนการของบริษัทเนี่ยมีอยู่แค่นี้ มีอยู่4ตำแหน่ง ถ้ารวม shopper ด้วยเนี่ย4ตำแหน่งเนี่ย ทำอย่างไรบ้าง ไม่ยากครับค่อยๆศึกษาไป นะครับ อธิบายแผนบริษัทให้ได้ นะครับอธิบายให้ชัดเจนแจ่มแจ้งเข้าใจให้ลึกซึ้ง นะฮะ จนกระทั่งสามารถตอบข้อซักถามของคนที่สงสัยได้ เพื่อความมั่นใจนะครับในการที่เราไปแนะนำเขา 2 แชร์ครับ แชร์กระหน่ำเลยฮะ ไม่ส่งดอกไม้แล้ว ส่ง Fingo นี่แหละครับ แชร์กระหน่ำสถานโซเชียลไปเลยครับ มี Facebook ก็แชร์ Facebook มี Line ก็แชร์ Line มี Instagram ก็แชร์ Instagram นะฮะ มี YouTube ก็แชร์ YouTube แชร์ทุกวัน แชร์เรื่อยๆ วันละหลายๆครั้ง นะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบว่า แอปพลิเคชัน Fingo มีแล้วนะ 3 ก็คือรีบแนะนำตรงเลยครับ 10 PS เนี่ยเอาให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ แล้วก็ สอน PS ของเราเนี่ย ให้ทำเหมือนเรา แค่นี้นะครับ ก็สามารถที่จะ สำเร็จในธุรกิจ Fingo ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ใครสนใจนะครับที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจ Fingo กับ ทาง ทีมงานของเรานะครับ ทีมงานผม วิมลครูดนะครับ ก็ สามารถที่จะ เข้ามาร่วมกันได้นะครับ ยินดีนะฮะที่จะสอนที่จะให้คำแนะนำ นะครับ ในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียเรื่องของการทำภาพทำวิดีโอ ทำ YouTube อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วไปด้วยกันได้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะ มีความสุขนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าลงมือทำนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ กับ Fingo สวัสดีครับ